บทที่106จิตวิญญาณอาสาดูก่อนแม่นางเรื่องราวทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับทุกๆคนที่อยู่ณที่แห่งนี้พระพุทธเจ้าพูดกับนางวิสาขาเกี่ยวข้องอย่างไรหรือเจ้าคะเจ้าหญิงสุป,ปวาสาที่นั่งอยู่รอบนอกอีกฟากหนึ่งพูดด้วยการออกเสียงแต่เราทั้งหมดก็ได้ยินอย่างชัดเจนเนื่องจากผสมการสื่อสารทางจิต ประการแรกในช่วงกึ่งสมัยของฉันหรือประมาณอีก2,500ปีนับจากนี้เวลานั้นโลกจะหมุนเข้าสู่การียุคซึ่งเป็นยุคแห่งความเสื่อมสูงสุดในทุกๆท,ทางอันได้แก่ความเสื่อมด้านสภาพแวดล้อมเกิดเป็นความวิปริตแปรปรวนของดินฟ้าอากาศความเสื่อมทางด้านสุขภาพของมนุษย์และสัะสตว์อันเป็นผลพวงมาจากความเสื่อมทางสภาพแวดล้อม ความเสื่อมทางด้านวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็นผลพวงมาจากความเสื่อมด้านสุขภาพและประการสุดท้ายคือความเสื่อมทางด้านศิลธรรมซึ่งเป็นปัจจัยที่ทําให้เกิดความเสื่อมทั้งหมดดังที่กล่าวมาผู้คนสมัยนั้นจะมีแต่ความเกลียดชังมีแต่การเอารัดเอาเปรียบเต็มไปด้วยกลลวงและหลุมพรางผู้คนจะใช้อารมณ์กำหนดชะตาชีวิตและสังคมโดยเฉพาะกับผู้ปกครองบ้านเมือง หากไร้สติไร้คุณธรรมมันจะเป็นยุคที่มีความเปราะบางมากที่สุดเพราะโลกพร้อมจะเกิดความหายนะครั้งใหญ่ได้ทุกเมื่อเนื่องจากในสมัยนั้นจะปรากฏอาวุธมหาปลัยที่ทรงอนุภาพมันคือลูกไฟบรรลัยกันที่พร้อมจะฆ่าทุกสรรพชีวิตบนโลกซึ่งขณะนั้นเหล่าผู้นำของแคว้นมหาอำนาจ ต่างฝ่ายต่างครอบครองลูกไฟบรรยลกันไว้เป็นจำนวนมากพอที่จะทำลายโลกทางใบให้ดับสูญในพริบตามันจึงเป็นความเสื่อมที่มีความเสี่ยงสูงสุดเพราะเมื่อใดที่แต่ละแควนรบพุ่งกันเมื่อนั้นโลกจะเข้าสู่ความหายนะทันทีพระพุทธเจ้าเริ่มต้นอธิบายประการที่สองในเวลานั้นโลกกำลังต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคน โลกกำลังต้องการมหาบุรุษที่จะมาช่วยแก้ไขจากความเสื่อมสูงสุดให้กลายเป็นความเจริญสูงสุดมาช่วยชำระล้างจิตใจมนุษย์ทุกผู้ทุกนามให้สามารถเข้าสู่สภาวะจิตอรหันต์จิตพุทธะหรือจิตอันประเสริฐที่อุดมด้วยความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์ใจปราศจากเงื่อนไขใดๆมันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกมนุษย์ เมื่อเหตุการณ์ทั้งสองมาบรรจบกันระหว่างความเสื่อมสูงสุดของโลกกับความจำเป็นจะต้องปรับแก้ไขให้โลกมีความเจริญในธรรมสูงสุดเปรียบเสมือนการพยายามเปลี่ยนปีศาจร้ายให้กลายเป็นอริยบุคคลโดยฉับพลันและไม่ใช่การเปลี่ยนเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือแคว้นใดแคว้นหนึ่งแต่เป็นการเปลี่ยนคนทั้งหมดเพื่อให้โลกพร้อมที่จะเข้าสู่ยุคฟ้าสีทองซึ่งขณะนี้ มีบุคคลบุคคลหนึ่งอา,าสาทางจิตวิญญาณที่จะไปกอบกู้สถานการณ์นั้นแล้วเขาได้ตั้งเจตจำนงนี้มาตั้งแต่อดีตชาติว่าจะไปเป็นผู้แก้ไขความเข้าใจผิดที่มีต่อศาสนาของฉันให้ถูกต้องต่อไปจนครบ5,000ปีและเขายังตั้งปณิธานว่าจะไปรังสรรค์โลกณเวลานั้นให้กลายเป็นแดนสุขขาวดีดินแดนแห่งสันติสุข บุคคลน,นั้นคือใครหรือเจ้าคะพระนางประชามหาบดีถามเดิมทีบุคคลผู้นั้นจะต้องมาอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าก่อนฉันแต่เนื่องจากฉันได้จงใจสร้างสัญลักษณ์ที่ทำให้เขาเข้าใจว่าฉันจะได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าก่อนเขาจากบุพกรรมในครั้งนั้นจึงส่งผลให้การอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าของเขามาคาบเกี่ยวกับยุคสมัยของฉัน ทั้งๆท,ที่ยังไม่ถึงเวลาซึ่งการไปอุบัติในครั้งนี้เป็นแผนการที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่แรกแล้วว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงอะไรจนบุคคลผู้นี้ต้องมาช่วยกอบกู้สถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีและช่วงเวลานั้นจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นยุคสมัยของเขา จะเป็นช่วงเวลาของการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปพร้อมๆกันหรือที่พวกเธอรู้จักเขาในนามว่าพระศรีอริยเมม่ตรายพระพุทธเจ้าอธิบายนี่เป็นเรื่องเดียวก,กันกับที่พระองค์เคยบอกไว้ในครั้งก่อนไหมเจ้าคะครั้งที่พระองค์ไม่ยอมรับการถวายผ้าสองผืนจากฉันแต่กลับให้ฉันไปถวายกับพระปวดใหม่และพระองค์ก็บอกว่า คนที่ฉันถวายผ้าไปนั่นคือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปที่จะมาอุบัติขึ้นในอนาคตแห่งพัทธลกับนี้พระนางมหาประชาบดีถามต่อถูกต้องแล้วพระแม่เจ้าอาชิตะคือผู้ที่จะไปเกิดเป็นพระศีอริยเมตไตรในอนาคตพระพุทธเจ้าพูดหลังจากที่พระพุทธเจ้าเอ่ยถึงชื่อพระอาชิตะว่าคือผู้ที่จะไปอุบัติเป็นพระรีอริยเมตไตร เสียงของทุกคนก็ดังเซ็งแซ่ราวกับอยู่ท่ามกลางฝูงนกกระจาบที่กำลังแตกรังดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายขอให้ทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบหากไม่เข้าใจสิ่งใดโปรดไขข้อข้องใจนั้นกับเจ้าตัวเสียบัตดนี้เถิดพระพุทธเจ้าเสนอสิ้นเสียงของพระพุทธเจ้าความเงียบก็เข้าปกคลุมทันทีเสียงของจิ้งหรีดเรไรก็ปรากฏขึ้น มันเงียบจนผมสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองและเวลานี้ผมก็รู้สึกถึงความคิดของอาชิตาที่ถามขึ้นในใจซึ่งผมรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังตั้งใจถามผมไม่ว่าท่านจะเป็นใครเป็นวิญญาณที่สูงส่งหรืออะไรก็ตามขอได้โปรดบอกข้าด้วยเถิดว่าข้าต้องทำสิ่งใดเขาถามในใจ ฉันคือตัวท่านในอนาคตที่จริงฉันก็ไม่รู้อะไรมากนักฉันมาเพื่อจะรู้เรื่องราวของตนเองและเพิ่งจะรู้ว่าท่านคือฉันในอดีตวันนี้เราต่างมาเพื่อรู้เรื่องราวที่เราไม่รู้และฉันก็ไม่มีความสามารถใดๆที่จะไปแก้ไขโลกอนาคตจากความเสื่อมให้เจริญด่งแดนสุขขาวดีหรอกฉันรู้เพียงอย่างเดียวว่าภารกิจครั้งนี้ ฉันต้องอาศัยเพื่อนที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะมาทำภารกิจนี้ร่วมกันผมตอบกลับไปในความคิดข้าก็รู้สึกเช่นกันว่าข้าจะมีสหายจำนวนมากพวกเขากำลังรอข้าอยู่ในอนาคตเพราะข้าเคยเห็นพวกเขาในนิมิตอชิตะตอบกลับในความคิดเช่นกันแล้วสหายเหล่านั้นคือใครกันท่านลองถามพระพุทธเจ้าดูดีไหม ผมเสนอแนวทางได้สิอชิตะตอบข้าแต่พระผู้เป็นภาคหนึ่งของพระเจ้าบัดนี้ข้ายอมรับโดยดุษฎีว่าได้เคยตั้งเจตจำนงที่จะไปเป็นพุทธเจ้าในอนาคตมาตั้งแต่โบราณกาลโดยมีนามว่าสีอริยะแม่ใยแต่ข้าจะขอถามเกี่ยวกับเรื่องสหายในนิมิตของข้าว่า พวกเขาเหล่านั้นเป็นใครมาจากไหนและมีที่มาที่ไปอย่างไรได้ไหมขอรับอชิตะตั้งคำถามกับพระพุทธเจ้าอชิตะเอ๋ยก่อนที่ฉันจะตอบคำถามของเธอฉันมีอะไรบางอย่างจะบอกโดยมากผู้ที่บรรลุอรหัตผลได้แล้วเขาจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเขาจะได้ชื่อว่าพ้นจากทุกข์ คนจากสังสารวัตรสาม,มารถตัดขาดจากความเศร้าหมองทั้งปวงได้อย่างสิ้นเชิงและเมื่อเขาบรรลุสัมโพธิญาณแล้วขณะที่เขายังมีชีวิตเหลืออยู่เขาจึงตั้งใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้ผนจากพันธนาการนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เชกเช่นเดียวกับที่เขาได้รับโอกาสนั้นจากพระพุทธเจ้า และในห้วงเวลาแห่งการดำรงอยู่อันยาวไกลของโลกธาตุแห่งนี้แต่ละยุคแต่ละสมัยจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้โลกต้องเดินทางเข้าสู่ความเสื่อมเป็นครั้งคราเสมอจนบางครั้งถึงกับร้างราจากธรรมอันประเสริฐไปชั่วขณะซึ่งในช่วงเวลาแห่งความเสื่อมนั้นจะปรากฏอริยบุคคลเพื่อไปเป็นผู้เริ่มต้นชี้ทางสว่างให้กับมนุษย์ซึ่งอริยบุคคลนั้นน้น เราจะเรียกเขาว่าผู้ที่รู้ว่าตนเองเป็นพุทธะหรือเรียกสั้นๆว่าพุทธเจ้าแต่การจะไปเป็นพุทธเจ้าได้นั้นเขาจะต้องมีคุณสมบัติพิเศษกว่าทั่วๆไปคือเขาจะต้องเสียสละตนเองอย่างมหาศาลโดยยอมให้ดวงจิตของเขากลับมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกแห่งความไม่รู้นี้ไปอีกหลายร้อยหลายพันชาติ จนกว่าจะได้ไปเกิดในช่วงเวลาแห่งความเสื่อมตามที่ตนเองได้ตั้งเจตจำนงเอาไว้ในช่วงเวลาตั้งแต่ที่เขาเริ่มตั้งเจตจำนงจนไปถึงยุคที่เขาจะได้ไปเกิดเป็นพุทธเจ้านั้นฉันจะเรียกดวงจิตวิญญาณที่อาสาไปเกิดนี้ว่าโพธิสัตว์สภาวะการเป็นโพธิสัตว์นั้นมีคุณสมบัติที่สำคัญคือการเป็นผู้เสียสละหรือเป็นผู้ให้ และนับจากนี้เป็นต้นไปดวงจิตของเธอจะได้ชื่อว่าเป็นโพธิสัตว์ไปอีก2,500ปีเธอจึงยอมรับเงื่อนไขนี้ด้วยความเต็มใจเธอพระพุทธเจ้าย้ำเตือนคุณสมบัติที่สำคัญนี้ต่ออาชิตะข้าพระเจ้ายอมรับด้วยความเต็มใจขอรับแต่สิ่งที่ข้าสงสัยคือเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของสหายที่พวกเขารอข้าอยู่ในอนาคตอาชิตะถามต่อ ดูก่อนอาชิตะ…พวกเขาไม่ได้รอเธออยู่ที่อนาคตดอกพวกเขาจะไปพร้อมกับเธอเพียงแต่เวลานี้พวกเขายังไม่ได้ตั้งเจตจำนงที่จะไปเท่านั้นพวกเขาเป็นใครและอยู่ที่ไหนหรือขอรับอาชิตะถามนี่คือเหตุที่เรามาประชุมกันในวันนี้พระพุทธเจ้าพูดก่อนที่จะนิ่งเงียบไปพระองค์ปล่อยให้บรรยากาศแห่งความสงัดปรากฏชัด ท่ามกลางแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญที่เริ่มตั้งฉากกับท้องฟ้า